ตอนนี้นะคะหม่าม้า นมน้ำนมหดมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเพิ่งปั๊มนมเสร็จนะคะ ใช้เวลาปั๊มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เอ่อ ได้ข้างละประมาณแบบ ออนกว่าๆเกือบสองออนนะคะ เนี่ย สองข้างนี้ได้ประมาณสามออน นะคะ คือแต่ว่าอันนี้หม่าม้าเพิ่ง เพิ่งจะให้ nachi ดูดนมเพิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ดูดสองข้างเลย ดูดแบบเอาเป็นเอาตายหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ เลยจะได้ประมาณสามออนนะ แต่ว่าถ้าเป็นปกติของหม่าม้า ก็คือ เอ่อ ถ้าเพิ่งให้น้องดูดประมาณเนี้ย ก็คือจะได้ประมาณห้าออน และถ้าแบบปกติถ้าน้องไม่ได้ดูดเนี่ย ก็จะได้ประมาณแบบ เจ็ด เจ็ดออนเนี่ย คือช่วงเนี้ยจะได้ประมาณเนี้ย เพราะว่า nachi ตอนนี้ขวบสองเดือนแล้วใช่ไหมคะ น้ำนมก็จะหดมากเลย แล้วหม่าม้าปั๊มทั้งวันเนี่ยได้วันละสามสิบออนเอง ซึ่งไม่พอกินนะคะ สามคน เพราะเอ่อ พอ kinchi puchi เนี่ยกินวัน วันละประมาณแบบยี่สิบออน นี่หม่าม้าต้องเอานมสต๊อกมาให้ทั้งสองคนกินด้วย แต่คือ nachi nachi เพิ่งจะ เอ่อ nachi จะกินนมสต๊อกแค่วันละสามออนนะคะ นอกนั้นก็จะดูดจากเต้าเอา เนี่ย ตอนนี้หม่าม้าจะปฏิบัติการกู้น้ำนมนะคะ ซึ่งหม่าม้า มีสั่งผลิตภัณฑ์จาก Mommy Booster มานะคะ เป็นน้ำหัวปี ก็เดี๋ยวหม่าม้าจะลองกินดูนะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่า เนี่ยจากน้ำนมสามออนนะคะ จะกลายเป็นกี่ออน เดี๋ยวหม่าม้าจะเริ่มกินพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวผลเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวหม่าม้าจะมาคอยอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ อ่า ของมาแล้วค่ะ Mommy Booster นะคะ ดูซิข้างในเป็นยังไงกัน อ๋อ ข้างในเป็นกล่องอย่างนี้ ว้าว อืม ข้างในกล่องใหญ่ก็จะมีสองกล่องเล็กนะคะ อืม กล่องละกี่ขวด กล่องละสิบห้าขวด อ่า นี่เลย เดี๋ยวมาม่าลองกินแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงนะ อืม มาม่าได้มาสามสิบขวดนะคะ อ่ะ ค่ะ ตอนแรกหม่าม้าว่าจะกินไอตัวน้ำหัวปีนะคะ แบรนด์ Mommy Booster พรุ่งนี้แต่ว่า เออ ใจร้อน ก็เลยอยากกินเลย เดี๋ยวมาลองแกะดู อันนี้เดี๋ยวดูก่อน เขาบอกเขาไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่มีน้ำตาล ไม่แต่งสีกลิ่นรสนะคะ ใช้วัตถุดิบสดใหม่จากธรรมชาติล้วน อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรส น้ำ น้ำหัวปี น้ำผึ้งนะคะ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย จะคล้ายน้ำคล้ายอะไรนะ น้ำรากบัวหวานน้อยได้ผลเร็วที่สุด มีส่วนผสมของน้ำหัวปลีถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ เดี๋ยวลองกินดู อันนี้ ดูสีข้างในก็ เออ ดูสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่มาม่าไม่รู้ว่าต้องเขย่าหรือเปล่า แต่มาม่าเขย่าไปแล้วนะ แต่ดูมันก็ไม่ได้แบบตกตะกอนอะไรเลยนะ อืม เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน อืม กลิ่นหอมน้ำผึ้ง อ่ะ มา เดี๋ยวลองชิม เออ ก็ ก็รสชาติคล้ายน้ำรากบัวจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่หวานมาก กินง่ายนะ อืม กินง่าย เคยกินตอนสมัย puchi คือแบบข้นคักเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะ แล้วก็กินยากด้วย แต่อันนี้กินง่าย อืม
ว้าว
แต่จะแบบออกแนวแบบเฟื่อนๆนิดนึงอ่ะ อืม เออ มันจะแบบเฟื่อนๆนิดเดียว แต่นิดเดียวเลยนะ คือไม่ได้แบบกินยากเลย ไม่ได้รู้สึกว่ากินยากอะไร กินง่าย อืม ก็เดี๋ยวนะคะ หม่าม้าจะกินแล้วเดี๋ยวรอบปั๊มนมรอบต่อไปอ่ะ เดี๋ยวจะลองปั๊มนมดูว่าจะได้สักกี่ออนนะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปถ่าย ไปดูตอนนู้นกันเลย ไป หมดแล้ว กินง่ายมาก ดูดิ หมดเกลี้ยงเลย อ่า นี่นะคะ อันนี้ปั๊มอีกรอบหนึ่งแล้ว ได้ ก็อันนี้ยังไม่ได้แบบเพิ่ม คือยังยังไม่เพิ่มนะ ได้ประมาณ ข้างหนึ่งได้สี่ออน อีกข้างหนึ่งได้สองออนครึ่ง ได้เกือบเกือบเจ็ดออนนะคะ เกือบเกือบเต็มขวดหนึ่งก็จะเกือบเกือบเจ็ดออน แต่ไม่ คือตอนเนี้ยกินไปแค่ขวดเดียวก็มาลองดูว่ามันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะ ก็คือยังไม่เพิ่มนะคะ ก็ปกติมาม่าก็จะได้ประมาณเนี้ย ห้าถึงเจ็ดออนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอกินสักอาทิตย์หนึ่งก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ดูอีกทีว่า เฮ้ย มันจะ มันจะเพิ่มขึ้นไหมน้ำนมนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอม้ากินน้ำหัวปีนะคะ ได้สิบห้าขวด ครบสิบห้าขวดแล้วค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือ น้ำนมอ่ะข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ คือแบบปกติน้ำนมหมอม้าจะแบบไม่ได้ข้นขนาดเนี้ย คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบข้นแบบเหลืองเลยอะค่ะ แต่ว่าปริมาณน้ำนมของหมอม้านะคะ ก็ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะ คือจากปกติอะค่ะ จะประมาณ ห้าถึงเจ็ด ออนนะ วันนี้ วันนี้ดูท่าแล้วน่าจะได้ แปด ออน ก็คือถือว่าเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หมอม้ามีประจำเดือนด้วยนะคะ คือช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ย ปริมาณน้ำนมมันจะลดอยู่แล้ว ค่ะ หลังจากที่หม่าม้าได้กินน้ำหัวปีนะคะ แบรนด์ Mommy Booster นะคะ ไป สิบห้า ขวดแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าน้ำนมเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ นี่ปกตินะคะ ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ออนนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปั๊มได้ แปด ออนนะคะ ซึ่งช่วงนี้หม่าม้าที่หม่าม้าได้บอกไปแล้วว่าช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่หม่าม้ามีประจำเดือนใช่ไหมคะ เออ มันปกติมันก็จะน้อยลงแต่เออ เนี่ยพอกินเนี่ย
มามามา
พอพอกิน
มามา มาจะเปิดเอง
ขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปเลยวิ่งถึง ค่ะ ที่หม่าม้าได้มีบอกเอาไว้นะคะว่า เออหม่าม้าได้ปฏิบัติการเพิ่มน้ำนมของหม่าม้าก็คือหม่าม้ากินตัวน้ำหัวปีนะคะ แบรนด์ Mommy Booster นะคะ น้ำนมก็เพิ่มจริงนะคะ แล้วก็สรุปให้ฟังง่ายๆเลยค่ะ คือที่เห็นผลชัดเจนเลยก็คือน้ำนมจะข้นขึ้นนะคะ และปริมาณก็เพิ่มขึ้น ซึ่งช่วงนี้หม่าม้าบอกไปแล้วว่าหม่าม้ามีประจำเดือนน้ำนมมันจะต้องลดลงนะคะ แต่กลับเพิ่มขึ้น เออ แจ๋วมากๆนะคะ คืออันนี้หม่าม้าขอแนะนำเลยค่ะ Mommy Booster นะคะ ใครแบบคุณแม่ที่แบบอยากเพิ่มน้ำนม หรือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ลองดูได้ค่ะ อืม ดีมากๆค่ะ เพิ่มน้ำนม น้ำนมข้นนะคะ นมแม่นะคะ เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกจริงๆค่ะ ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อไปทานไปกินกันนะคะ ก็ลองไปดูที่เพจ Mommy Booster นะคะ ค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หม่าม้าด้วยค่ะ บ๊ายบาย